ผู้ทำให้เราได้ข้อมูลตรงจากสายข่าวภายในเขตเวสต์วิลล์เป็นครั้งแรก
ที่เราดูอยู่คืออะไรจักรวาลคู่ขนานเหรอหรือว่าย้อนเวลา
ละครซิทคอม
ให้อเวนเจอร์สองคนแสดงเหรอ
ทฤษฎีนี้เข้าท่านะ
รู้แหละว่าผ้ากันเปื้อนมันดูล้นไปหน่อยแต่จัดเต็มจะได้ดูเป็นแม่บ้านปกติ
หวัดดีจ้าสวัสดี
ง่ายเด็กๆชีวิตชานเมืองมันก็ไปเร็วแบบนี้แหละ
ผมว่ามันผิดปกติ
หรือเทคใหม่ตั้งแต่ต้นเลยไหม
วันด้าวันด้า
ฉันไม่รู้ว่าจุดเริ่มแรกทั้งหมดนี่
มันมีอะไรอยู่นอกเขตเวสต์วิลล์
ใช่ฉันไม่ชัวร์นั่นอาการอะไรอาจจะแค่เหนื่อยๆขี้เกียจขี้เกียจ ว่าไหมล่ะ นี่มันเกิดขึ้นจริงเหรอ
จริงยอดรัก
ร้องไห้งั้นเหรอ
อะไรก็คุณเป็นอินน่ะ